ประท้วงประยุทธ์
ตาย
นี่คือการทำเวที่แสนจะเน่าเฟะ
วันนี้ฝนตกค่ะวันนี้ฝนตก อย่า
แต่ เกตตี้จาก
เฮ้ยเกตตี้อาจจะลง ยูทูบเพราะเกตตี้มีคนติดตามตั้งสี่ร้อยกว่าคน งงไหม เอาไหม
อ๋อคนนี้มาจาก channel อะไรวะ อีกทีนึงดิ
หยุดหยุดห้ามพูด
เกต
ตอนนี้กำลังอารมณ์เสีย
ทำไมอ่ะ
ไม่ขอโทษกูทำแล้ว
อะไรเหรอ
กูทำแล้ว
คือแกต้องอันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าอะเนี่ยเราเห็นเนี่ย บรรยากาศตอนผู้ชายทำเวรกับผู้ชาย แกดูบรรยากาศตอนผู้ชายทำเวรกับผู้หญิงทำเวรมันจะแตกต่างกันมากเลย
อ้าวอ้าวพี่เมียควาย